ชาวเน็ตหูผึ่งเตรียมเผือกแล้ว เมื่อจู่ๆโยเกิร์ตก็ออกมาทิ้งปมใน ไอ จี ของนางเอกสาวรุ่นพี่ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังจากที่เจนนี่โพสต์ภาพสุดแซ่บคู่แก้วกาแฟลง ไอ จี แล้วโยเกิร์ตก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าพี่สาวมีเรื่องต้องอัปเดตน้องโยไหม ด้านเจนนี่ก็ตอบกลับมาว่า เอ๊ะ อะไรนะ พร้อมอีโมจิแลบลิ้น ก่อนที่ซิดโยจะตอบว่าแลบลิ้นเก่งมาก พบคนมีพิรุธค่ะคุณตำรวจเพิ่งจะจบอีเวนต์สีชมพูงานวิวาห์วุ้นเส้นนิกไปหมาดๆ โดยสองสาวก็เป็นหนึ่งในทีมเพื่อนเจ้าสาวที่สวยจึ้งกินกันไม่ลง แต่ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นให้เอะกันอีกแล้ว งานนี้บอกเลยว่าหลายคนอดสงสัยไม่ได้จริงๆ ปูเสือรอลุ้นว่าสองสาวกลับเมืองไทยแล้วจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างไหมนะ ซึ่งมิตรภาพของเจนนี่โยเกิร์ตวุ้นเส้นก็นับว่ายาวนานมากเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทสนมกันเดินแบบรันเวย์เดียวกันอยู่บ่อยๆ แถมทั้งสามก็ยังไปเดินพรมแดงเมืองคานร่วมกันมาแล้วด้วย ทำเอาสวยละลานตาไปหมด อยู่ในทุกช่วงเวลาสำคัญของกันและกันเสมอ ซี้ปึ้กถึงขนาดว่าวุ้นเส้นชวนสองสาวไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวถึงฝรั่งเศส บรรยากาศในงานอบอุ่นมิตรภาพของสาวๆน่ารักมุ้งมิ้งและลักชูมาก เป็นทีม colorful ที่ละสายตาจากใครไม่ได้เลยจริงๆ มีโมเมนต์สุดประทับใจเต็มไปหมดในงานโยเกิร์ตก็ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ให้กับคู่บ่าวสาวอย่างซาบซึ้ง บอกดีใจด้วยขอบคุณที่หากันจนเจอ และทำให้เรารู้สึกว่าความรักดีๆมันยังมีอยู่จริง และความรักที่ดีจะไม่ทำให้เราต้องเจ็บปวด ขณะที่พูดโยเกิร์ตก็มีอาการเสียงสั่นน้ำตาซึมจนวุ้นเส้นและนิกต้องเข้ามาสวมกอด
โยว่าการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องง่าย relationship ไม่ใช่เรื่องง่าย
และอีกหนึ่งความน่าประทับใจก็คือความน่ารักของเจนนี่และคริสหอวัง ในฐานะเพื่อนเจ้าสาวนี่แหละบอกได้คำเดียวว่าดูแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยเลย ขณะที่เจนนี่ก็สวยดังนางพญาไม่ว่าจะแดดลมหรือกาลเวลาก็ทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ และเธอก็เพิ่งจะสยบข่าวลือรักร้าวไปหมาดๆกับภาพแสนอบอุ่นสวมชุดไทยควงลูกสาวทำบุญวันเกิด สังเกตดีๆมิกกี้นนท์ก็ได้โพสต์ภาพวัดคล้ายๆกัน พร้อมถือกล้องถ่ายรูป ทุ่มสุดตัวกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามิกกี้อยู่เบื้องหลังรูปสวยๆของเจนนี่นี่เอง เห็นแล้ว เอฟ ซี ก็พากันอุ่นใจ แม้จะไม่ค่อยลงภาพครอบครัวแต่ทั้งคู่ก็ช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ลูกอย่างสมบูรณ์แบบ โดยคนรอบข้างก็มักจะลงภาพบรรยากาศของครอบครัวนี้ให้ได้ชมกัน อย่างช่างแต่งหน้าบอยแฮร์สไตลิสต์ก็ได้โพสต์คลิปเจนนี่มิกกี้ช่วยกันดูแลลูกทำกิจกรรมวันหยุดด้วยกัน ในคลิปจะเห็นเลยว่าขณะที่ทั้งคู่ถ่ายงานเสร็จ ก็กำลังจะไปกินข้าวต่อนั่นเองค่ะ